ก็สวัสดีครับทักทายแฟนคลับ FC นะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับตำบลแก้งโดมนะครับ
แต่ยังลูกสามคนยังได้แบ่งทุกคนอยู่
เตรียม งานติดตั้งกันนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังลุยกันเลยนะครับ
ที่เอานี่แหละ
ที่
ค่าติดตั้ง
อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ แก้งโดมนะครับ
มันซะ
เราบ่สวมรอย
บ่ได้สวมรอยนี่ไปสวมเพิ่นเพิ่นสวมรอยเว้ย
สวมรอยเดี๋ยวอันตราย
เออผู้ใดเล่นบ้านล่มสิจับมาสิจับแง่จมูกเลย
ไม่ขึ้นบ้านลมนะ ใช่ ชิงช้าสวรรค์ก็พอใช่ชิงช้าสวรรค์กับไปพี่เบสจะกินขนมปัง
น่ะเบิ่งมันพากันวางแผนที่เหรอเฮาว่าแต่ตกลงว่าสิพามันไปอยู่ มันพากันวางแผนแล้วว่ามันสิไปเฮ็ดหยัง มื้ออื่นมื้อแลงน่ะไปเที่ยวกับ
เกิด
มันโฮมแล้วก็สิยกเฮือนนี้จากโซลาร์เซลล์ตัว ใครจากเราบอกว่าให้ตั้งตรงหาให้ว่ายายให้จังสิบ่ได้ง่ายแล้วคือมันก่อน
ติดเต็มเลย แบบนี้เนี่ยติดตรงนี้ติดเลยมันจะ ยังไงล่ะ
เอาบอกสั่งให้ไปเบิ่ง
อันนี้เป็นแผงไอ้ Jinko bifacial นะครับ รับแสง2ด้านนะครับ 460 วัตต์นะครับ ที่กำลังนิยมเลยนะครับ ตอนนี้ แผ่นใหญ่นะครับ แผ่นใหญ่มากนะครับดู nameplate นะครับ 460 วัตต์นะครับตัวนี้ ด้านหน้า black sheet นะครับโปร่งแสง อยู่ในป่าหิมพานต์นะครับอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับวันนี้ นี่บ่อบาดาลตรงนี้ถ้าเป็นบ่อ 4 นิ้วนะครับ แต่ว่าเราจะลงปั๊มตัวอ้วน 750 วัตต์นะครับ 14.5 คิวนะครับ
ติดนู่นเลย
ตัวปั๊มนะครับ ดูที่หน้างานกันเลย 750 วัตต์ 14.5 คิวนะครับ Henduro 2 นิ้วนะครับตัวนี้ ตัวอ้วน เราจะยัดลงบ่อเล็ก 4 นิ้วนะครับ ดูปั๊มนะครับ เป็นปั๊มตัวอ้วน 4 นิ้วนะครับ กับบ่อ 4 นิ้วขนาดใกล้เคียงกันเลยนะครับ เดี๋ยว
มันต่างกันตรงไหนพี่ไก่อ้วนกับไก่ยาวมัน
ความแรงของน้ำไหมพี่
อ๋อ
ถ้าตัวผอมมันจะได้ท่อนิ้วครึ่งไง
อืม
ตัวนี้มันตัวอ้วนได้ท่อ 2 นิ้ว แต่ว่า
เป็นประเด็นมันน้ำ
อยากติดเสือกแล้วก่อน
เดี๋ยวเป็นเด็ก
ติดปะ
ฮะคือเก่านั่นล่ะ
น่าจะฟิตๆนะ
แม่น ปล่อยบ่ไหลน่ะ <laughs> วัดขึ้นในวันนี้ตายแล้วเนาะ <laughs> สิเซียนหาอีกแล้ว
สะดุดอยู่ปะ
สะดุดอยู่
ค่อยๆเบียดลง ได้อยู่ดอก
ไก่ชุดแล้วล่ะ
เส้นที่6เนาะ
แป๊บขึ้นเนี้ย ไม่ต้องเอาค่าอย่างอื่นดอกเอาค่าแป๊บขึ้นก็พอเพื่อนคือเก่าคนอื่นเขาสิฮู้ว่าเฮามีอยู่หัน
ออกเต็ม เต็มเลย2 นิ้ว
สำหลังคอได้คนเขาเปลี่ยนคอใส่
แม่นครับมันก็สิคุ้นอยู่พักนึงอ่ะ
ได้ คุณมีพักหนึ่งถึงแล้วเพื่อมันสิไป
ครับ เพราะว่าเขาลงไป เบียดบอมันเมื่อกี้
ลงไปหานี่
เคลียร์ทางน้ำเอาเด้อ แดงเครื่อง เอาสูงขึ้นอีกเลยอยู่ไปอยู่มาน้ำ เดี๋ยวคุณมาโดนน็อกใส่เหรอ
ใส่แล้วมันบ่โดนเนาะ
<laughs> ก็น้ำคือดีค่ะ
เออไหลดีนะ
ไหลดีนะครับออก2 นิ้วพุ่งๆเลยนะ
พุ่งเลย
ผู้จอเขาก็ว่ามีบ่อนี่บ่อเดียวเขาว่า
วะ
อาจจะมาจออยู่นี่ที่หาบ่อน้ำแห้งใหญ่เลย
ไม่ใช่ปล่อยลงเลยดีกว่ามั้ง
ทางออก
ไหล
ลงน้ำมาเก็บไว้ที่แท้งนี้นะครับได้ยินเสียงไหมครับ เป็นบ่อปูนนะครับ ปอก ทั้งหมด6 ปอกนะครับปอกเล็กปอกใหญ่รวมกันนะครับ ก็เติมน้ำขึ้นไปแล้วก็ปล่อยใส่สปริงหญ้าไอ้สปริงเกอร์รดหญ้านะครับปลูกหญ้าให้วัวแปลงนี้นะครับ แต่ก่อนใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับวันนี้ก็ตัดสินใจใช้โซลาร์เซลล์เรียบร้อยนะครับ
เปิดถ้วยไปพูดแล้วบ่แม่นว่าไป นะ
เออบ่ต้องตาเท่ากับที่ว่า
แม่หนูว่าต้องการให้เจ้าเปิดใจกลมให้เรา
มีเบื้องต้นก็ต้องป้ายาละให้มันเป็นแบบ
แรงๆนะครับ 2 นิ้ว
เรียนก็ว่า ก่อน
14.5 คิวของเรานะครับ กินโกะ 460 วัตต์ รับแสง 2 ด้านนะครับ
เออช่วงหัวหน้าหลัง นาเกิดถึงว่ากิน
อันนี้ลงบ่อ 4 นิ้วนะครับ เมื่อต้นคลิปเราลงให้ดูนะครับ แรงมากนะครับน้ำ
เรียบร้อย
ในม่วงว่าได้มันสิเสีย
ง่วง
งานติดตั้งเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เทปูนนี่ก็เสร็จปิดงานนะครับ
มันบ่ได้ดอกมันจะผีเบื่อผีเมาก็ยังว่าใส่แต่เงินผีเบื่อกลับไปอยู่สิบ่เบื่อตายบอกไว้
ก็ปลูก ไอ้หญ้านะครับปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับนี่วัวก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับตัวใต้ต้นไม้ตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพริกนะครับ แล้วก็ยางพาราหิมพานต์นะครับโอ้โหทำหลายอย่างนะครับ ที่นี่แปลงหญ้าก็เยอะนะครับฝั่งนู้น เรียบร้อยนะครับงาน